หนึ่งช่วงของ 4 หุ้นสวิงกันบ้างโดยทีมข่าวของหุ้นไซต์มีการก่อติดหน้ากระดานนะครับมีหุ้นในหลายตัวถือว่ามีความ โดดเด่นนะครับแล้วก็น่าสนใจเริ่มจากสุดสวิงตัวแรกคือตัวของ IVL นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ 44 บาทนะครับเพิ่มขึ้น 1 บาทคิดเป็น 2.33% ส่วนสุดสวิงตัวที่2นะสีไทยวันนี้ราคาหุ้นปิดที่1บาท43 ตังค์เพิ่มขึ้น 13 สตางค์คิดเป็น 10% นะครับส่วนสุดสวิงตัวที่ 3 AMC นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่4บาท54 ตังค์นะเพิ่มขึ้น 36 สตางค์คิดเป็น 8.61% นะครับส่วน สวิงตัวที่4นะหุ้นแกรนวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ 22 ตังค์เพิ่มขึ้น 1 สตางค์คิดเป็น 4.76% นะครับนี่คือ 4 หุ้นสวิงนะถ้าเกิดนักลงทุนฟังแล้วก็ต้องใช้ข้อมูลเหล่านี้มาศึกษาทำการบ้านนะครับดูเรื่องราวของกราฟดูแนวรับดูแนวต้านรวมถึงจุดคัดด้วยเพื่อจะใช้ เส้นทางเทคนิคเนี่ยมาประกอบในการ ตัดสินใจนะครับซื้อขาย 4 หุ้นสวิงในวันพรุ่งนี้